เผยสวดมนต์ สิบห้า นาทีรักษาโรคลดอ้วนได้ Vlog พี พี หนึ่งสองห้าของเราในวันนี้วันพุธที่ เก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีข่าวที่น่าเศร้าสลดของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งข่าวนั้นก็ช่วยทำให้สังคมมาตื่นตัวในเรื่องการตั้งคำถามของการลงโทษคดีนั้นและในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้บริการขนส่งสาธารณะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมามาพูดถึงเรื่องนี้กัน เพราะว่ามันเศร้าแล้วก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนก็มีความเห็นแตกต่างกันว่ากฎหมายที่เรามีอยู่มันสมควรหรือไม่สมควรยังไง และเราจะแก้ปัญหานั้นได้อย่างไรสำหรับวันนี้เราก็จะมาชวนเล่นเกมจับผิดในเรื่องของข่าวที่เพิ่งพูดไปซึ่งพาดหัวมาสะดุดตามากว่าเผยสวดมนต์ สิบห้า นาทีรักษาโรคลดอ้วนได้ ลองมาอ่านตัวเนื้อข่าวกันดีกว่า เนื้อข่าวบอกว่าแพทย์คนหนึ่งที่เป็นอธิบดีพัฒนาการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเปิดเผยว่าการสวดมนต์บำบัดถือเป็นศาสตร์หนึ่งของแพทย์ทางเลือกที่ใช้หลักการ Vibrational therapy ก็คือการใช้คุณสมบัติของคลื่นบางคลื่นมาบำบัดความเจ็บป่วย อืม โดยผู้ที่สวดมนต์ระยะเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีขึ้นไปจะหลั่งสารเซโรโทนินออกมาคุมความหิวอารมณ์และความโกรธ ส่วนในเรื่องของการรักษาโรคไงเนี่ยในเนื้อข่าวบอกว่าได้มีการติดตามผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงเบาหวานหลอดเลือดสมองตีบ เครียดซึมเศร้าและไมเกรนเยอะมาก โดยการให้สวดมนต์ในเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีเป็นเวลาต่อเนื่องกันควบคู่กับโยคะบำบัด แล้วพบว่ามีอาการดีขึ้นและบางโรคหายขาดเลย โดยเขาอ้างว่าผลนี้ก็ไปสอดคล้องกับงานวิจัยที่บอกว่าการสวดมนต์ทำให้ช่วยสร้างคลื่นที่ไปส่งความสุขแล้วก็ไปกดสารความทุกข์ลง อืมอืมเราจะมานั่งจับผิดจากอะไรกันก่อนดี อย่างแรกคือหลัก Vibrational therapy นี่มีอยู่จริง แต่ในบทความนี้ไม่ได้บอกว่าการสวดมนต์มันเกี่ยวข้องกับ Vibrational therapy ยังไง ซึ่งเขาอ้างว่าเสียงของการสวดมนต์เนี่ยไปช่วยกระตุ้นส่งคลื่นขึ้นสมองหรือผ่านทางร่างกายให้สร้างสารความสุขขึ้นมา ก็จะกลับมาที่คำถามในเรื่องของการสวดมนต์ที่ว่าหนึ่งการสวดมนต์มันใช้ภาษาบาลีสันสกฤตที่เราไม่รู้จักคำหมาย แล้วคำคำนั้นเนี่ยมันจะมีผลพิเศษต่อร่างกายอย่างไร แปลว่าคนที่ใช้ภาษาอื่นญี่ปุ่นอังกฤษจีนเนี่ยเขาจะเสียผลประโยชน์ตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ได้สวดมนต์ในภาษาไทยเหมือนเรานิโตนัสโนวาริโชไรโนยูเมโอคินาคิโบวาสุเรนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือมองผ่านก็เป็นการสวดมนต์เหมือนกันแต่ว่าถามว่าการสวดมนต์มันพิเศษกว่าการพูดปกติยังไง ถ้าเกิดเราไม่รู้ความหมายเหมือนกัน หรือถ้าเกิดเราจะรู้ความหมายจริงมัน แปลว่าคำพูดเรามันส่งผล ขึ้นไปถึงคลื่นสมองยังไง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำการวิจัยมาอย่างไร ประการที่สองคือข่าวนี้อ้างว่ามีการติดตามกลุ่มผู้ป่วยในโรคต่างๆ แล้วก็พบว่ามีอาการดีขึ้น แต่ทีนี้ถามว่ากลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้เขาไม่ได้แค่สวดมนต์เขาสวดมนต์บวก โยคะบำบัดบวกกินยาบวกออกกำลังกายหรือบวกอะไรไม่รู้มากมาย แล้วก็เขาหายดี แล้วก็สรุปว่าการสวดมนต์มีผลช่วย อืมก็อาจจะมีผลช่วยแต่ว่าการอ้างแบบนี้มันไม่ได้ให้น้ำหนักข้อมูลอะไรไปกับการสวดมนต์เลย ถ้าเกิดต้องการจะพิสูจน์จริงๆ แล้วก็ต้องหยิบกลุ่มตัวอย่างมาสองกลุ่ม กลุ่มแรกสวดมนต์และกินยาและทำโยคะบำบัด กลุ่มที่สองไม่สวดมนต์แต่กินยาและทำโยคะบำบัดแล้วดูว่าต่างกันยังไง ซึ่งเรื่องนี้ก็จะไปโยงเกี่ยวกับเรื่องของ correlation กับ causation นั่นก็คือการที่เหตุการณ์สองอย่างมีความเกี่ยวเนื่องกันไม่จำเป็น ต้องสรุปได้อย่างเดียวว่าเหตุการณ์หนึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์สอง อย่างที่สามคือเรื่องของการสวดมนต์ไปกระตุ้นคลื่นความสุขและกดคลื่นความทุกข์ อันนี้ก็น่าสงสัยว่านิยามคลื่นความสุขกับสาร ความทุกข์คลื่นอะไรสักอย่างเนี่ยมันคืออะไร เป็นเรื่องที่ดูลอยๆ มันฟังดูเป็น pseudoscience ไปหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดไม่มีการนิยามให้เราเห็นชัดว่าคลื่นความสุขคืออะไรคลื่นความทุกข์คืออะไร มีชื่อทางวิทยาศาสตร์อย่างไร มีสมบัติอย่างไรแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเชื่อไปทำไม จุดจับผิดอีกอย่างอย่างที่สี่ก็คือ เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของอคติที่เคยพูดไปเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งเราก็จะเลือกเชื่อเฉพาะสิ่งที่เราอยากเชื่อ หรือว่าสิ่งที่มัน คล้องจองกับความเชื่อดั้งเดิมของเรา อย่างเช่นถ้าเราจะแบ่งกลุ่มคนเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มคนที่สวดมนต์และไม่สวดมนต์ แล้วก็แบ่งกลุ่ม นั้นออกเป็นสองกลุ่มเช่นกันเช่นคือกลุ่มคนที่หายจากโรคนั้น และกลุ่มคนที่ไม่หายจากโรคนั้นก็คือเป็นโรคนั้นอยู่ คนที่ไม่สวดมนต์และหายจากโรคนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เขาก็เดินออกจากโรงพยาบาลจบไม่เป็นข่าวไม่เป็นอะไร ถ้าเขาไม่สวดมนต์และเขาไม่หายโรคก็จะไปโทษหมอโทษเวรกรรมโทษอะไรก็แล้วไป ก็ไม่เป็นข่าวเหมือนกัน ทีนี้กลุ่มคนสวดมนต์และไม่หายโรค กลุ่มคนสวดมนต์แล้วยังเป็นโรคอยู่เนี่ยถามว่าเคยได้ยินไหม มีแน่นอนแต่ว่าเขาไม่เอามาเล่าให้ฟังหรอก งั้นคนที่สวดมนต์และไม่หายโรคเขาก็เป็นโรคต่อไปเขาก็ไม่บอกคนอื่นว่าการสวดมนต์ไม่ช่วย แต่กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สวดมนต์และหายโรคเขาจะรู้สึกว่าโอ้การสวดมนต์นี่ทำให้โรคเราหายมันเป็นปาฏิหาริย์มันเป็นสิ่งสุดยอดไปเลยซาร่า เพราะฉะนั้นเขาก็จะมาบอกต่อ คนอื่นว่าการสวดมนต์มันช่วย อาจจะเป็น placebo หรืออะไรก็ว่าไปแต่งั้นไอ้กลุ่มคนสามกลุ่มที่เหลือในตารางเนี่ย ไม่มีผลเราไม่เห็นกลุ่มเป้าหมายนี้เราเห็นแต่กลุ่มที่สวดมนต์แล้วหายก็เลยกลายเป็นว่าดูเหมือนว่าการสวดมนต์มันมีส่วนช่วยให้หายโรคจริงๆ ซึ่งการวาดตารางอย่างที่บอกก็เอาใช้กับหลายอย่างก็เช่นการติดเกมไม่ติดเกมอาชญากรรมกับไม่เกิดอาชญากรรมเป็นต้นเราก็จะเห็น กลุ่มตารางโตๆว่าคนติดเกมและก่ออาชญากรรม แต่ว่าในส่วนที่เหลือในอีกสามช่องของตาราง มันอาจจะเป็นเด็กคนอีกประมาณหนึ่งล้านคนที่เหลือ แต่ว่ามีเด็กคนสองคนไปติดเกมและก่ออาชญากรรมก็เลยกลายเป็นดูว่าเป็นเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นทั้งที่ไม่จำเป็นว่าเกมมันต้องโยงไปถึงเรื่องอาชญากรรมเกิด ตอนหลังเวลาอ่านข่าวพวกนี้ก็ลองมานั่งจับผิดเล่นกันดูก็สนุกไม่น้อยว่า จริงๆแล้วมันมีเหตุผลหรือมีตรรกะอะไรที่มันมีช่องโหว่และเราเห็นในช่องโหว่นั้นหรือไม่จบกับล็อกพี่สองห้ากันแล้วก็เจอกันกับครั้งต่อไปในวันพฤหัสกับจ๊อบนะครับ